สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งนะครับ กับรายการสปช อี พี ที่ เจ็ด นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับ คิดว่าหลายคนเลยแหละใฝ่ฝันอยากจะทำนะครับ นั่นก็คือพนักงานบริการตามช็อปของมือถือชื่อดังนะครับในห้างสรรพสินค้านะครับ ในที่นี้ผมหมายถึง True Shop นั่นเองนะครับ ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะครับ หลังจากออกมาก็ไปลองอยู่สัก สองสามงานนะครับ แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เท่าไหร่นะฮะ ทำไปได้นิดๆหน่อยๆ มันก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะทำนะครับ คิดว่างานใหม่เนี่ยที่ผมกำลังค้นหาอยู่เนี่ยมันน่าจะพอเป็นไปได้นะครับ แล้วก็พอทำได้นะครับ ก็เลยไปสมัครนะฮะ True Shop นั่นเองนะครับ True Shop นะครับก็จะเป็นศูนย์บริการนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตบ้าน ทุกอย่างรวมอยู่ในนั้นนะครับ อาจจะมีในส่วนของแท็บเล็ตนะฮะ iPhone iPhone อะไรเงี้ย ตามแต่ละแบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ ทีเนี้ยผมก็ไปทำงานนั้นนะฮะ สมัยนั้นเนี่ยเงินเดือนน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเซลล์เนี่ยเขาจะกินค่าคอมเป็นหลัก เขาก็จะให้เงินเดือนน้อยๆนะครับ นั่นก็คือเรทราคา เก้าพัน บาท เยอะกว่า บี ทู เอส นิดนึงนะ นิดนึงนะครับ ผมก็ไปทำอยู่ อ่า ช็อปเล็กๆนะครับ อ่า เป็น customer service ที่รับบริการนะครับ ทั้งหลังบ้านด้วย แล้วก็หน้าบ้านด้วย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ย เขาก็อาจจะมีแต่แบบ อ่า ขายอย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้รับชำระเงินนะครับ หรือบางที่ก็อาจจะมีรับชำระเงินด้วย แต่ว่าแบ่งหน้าที่กันไปชัดเจนนะครับ ทีนี้มันเป็น อาชีพที่ผมต้องทำทั้งสองอย่างเลย เพราะว่ามันเป็นร้านเล็กๆนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผมก็มีหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานขายนะครับ ขายอะไรบ้างในนี้นะครับ ขายก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใครมาอยากเปิดเบอร์ใหม่ซื้อซิมกับเรานะครับ ขายโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะฮะ ซัมซุง และอื่นๆนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์พวก accessory ต่างๆนะครับ ไม่ว่าสายชาร์จ หรือว่าที่เสียบอะแดปเตอร์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีมากนักนะครับ เพราะว่าส่วนมากเน้นขายมือถือมากกว่านะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่คนที่อยากจะมาติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านนะฮะ ก็จะเข้ามาหาเรานะครับ แล้วก็มาขอบริการติดตั้งเน็ตบ้านกับเรานั่นเองนะครับ อยากจะบอกว่าโทรศัพท์มือถือที่ขายดีนะฮะในช่วงเวลานั้นนะ ก็มีแค่สองแบรนด์นะยักษ์ใหญ่ของเรานะครับ ก็คือ iPhone แล้วก็ Samsung นะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยรู้สึกว่า สาวก iPhone จะเยอะนิดนึงนะครับ จะมีทั้งขายทั้งเครื่องเปล่านะฮะ ก็คือเครื่องเพียวๆไม่ได้มีโปรโมชั่นอะไรนะครับ กับ เครื่องที่คุณจะต้องจ่ายโปรโมชั่นโปรโมชั่นไปด้วยนะครับ แต่ช่วงนั้นรู้สึกว่า จะมีขายเป็นเครื่องเปล่าเนี่ยได้เยอะหน่อยนะครับ ไอ้ส่วนที่แบบเป็นแพ็กเกจที่ผมขายไม่ค่อยได้นะ เท่าที่จำได้นะฮะ ลางๆนั่นแหละ เพราะว่ามันก็หลายปีแล้วเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เข้าไปนะครับ ตอนแรกเขาจะให้ทำอะไรอยู่นะครับ เขาก็ จะให้ผมเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยไปเฝ้าตู้คีออสของ True Money True Wallet อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อ ตัดแถวนะฮะ การจ่ายเงินให้มันน้อยลงเวลาคนเยอะๆนะครับ เราก็จะดึงคนออกไปบอกว่าไปจ่ายกับตู้ดีไหมครับ มันสะดวกสบายกว่านะครับ ไวกว่านะครับ ผมก็จะมีกระเป๋าคาดเอวเงินทอนให้คนอื่นแลกนะครับ ประมาณหนึ่งติดตัวเอาไว้แล้วก็ ไปคอยอบริการนะครับ ตัดแถว ให้มันน้อยลงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนี่อยากจะมาชำระ ทางหน้าตู้นะครับ แต่ว่ามันได้เฉพาะคนที่ จ่ายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าติด สองสาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องกลับไปจ่ายที่เคาน์เตอร์อย่างเดียวนะครับ อย่างที่สองนะครับ ผมก็จะมีหน้าที่ นะครับในการทำ swap sim นะฮะ swap sim คืออะไรครับ ก็คืออย่างเช่นว่า ซิมใหม่เบอร์เดิมนะครับ อย่างเช่นว่าซิมเขาใช้การไม่ได้มันเสื่อมสภาพต้องการมาเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะทำการ Copy นะครับ ข้อมูลของลูกค้าใส่ซิมใหม่นะครับ หรือทำการเช็คอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาถามว่าซิมเขามีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามันมีปัญหาจริงก็ต้องทำการ swap ซิมนะครับ แต่ว่าต้องแจ้งนิดนึงว่าการ swap ซิมนะครับ swap ได้แต่รายชื่อที่อยู่ในซิมเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ไป swap แล้วเบอร์มันติดอยู่ในเครื่องมันไม่สามารถ swap ตามกันมาได้นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือในร้านนะฮะที่สามารถ copy ข้อมูลซิมเนี่ยไปหาซิมใหม่ได้โดยตรงเลยนะครับ มันก็จะไวกว่านิดหนึ่งนะครับ แต่จะต้องแบบดูดีๆนะ ถ้าเกิดว่าใครไปทำงานประเภทนี้นะครับ ผมเคยมี swap ซิมผิดด้วยนะ โดนเข้าห้องมืดเข้าไปด่าอยู่นานพอสมควรนะ อันนี้ผมก็ยอมรับความผิดพลาดของผมเองนะครับ คือมันผิดพลาดยังไงนะฮะ ก็คือเวลาเรา swap ซิมเนี่ย เราต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ว่ามันมีหน้าโปรแกรมที่เปิดค้างมาอยู่เนี่ย มันเป็นโปรแกรมที่ขึ้นชื่อหน้าลูกค้าชื่ออะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปทำการ swap ซิมต่อทันที คราวนี้ มันก็อาจจะมีปัญหาได้ อย่างเช่นว่าขึ้นหน้าจอว่าเป็นคุณชัยพลใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ปิดอันเก่านะครับ ก็ขึ้นหน้าคุณชัยพลไว้นะฮะ พอดีคุณชัยภูมิอยากจะมา swap ซิมนะครับ ผมก็ swap ซิม ใส่ คุณคนที่เปิดหน้าต่างอยู่นะฮะโดยที่ยังไม่ได้ปิดนั่นแหละก็คือเหมือนสวอปสิทธิ์คนผิดเบอร์นะฮะมันก็เลย กลายเป็นว่า เบอร์มันสับกันมั่วนะโทรไปหาอีกคนนึงไปติดอีกคนนึงประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็เกิด ปัญหาขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นความผิดของผมเองนะครับถ้าเกิดว่าใครทำตรงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เป็นงานที่แบบ ใช้ความ มุ่งมั่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็ต้องมีความรอบคอบนิดนึงซึ่งผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่ ไม่ได้รอบคอบมากนะฮะไม่ได้เป็นคนที่แบบใส่ใจในรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะฮะก็สมควรแล้วแหละที่โดนด่านะครับ แล้วก็นะฮะนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีส่วนใน ของงานที่เป็นงานรับบริการ ต่างๆนะครับอย่างเช่นเวลา คนอยากจะมาติดตั้งนะครับอินเทอร์เน็ตบ้านผมก็ต้องหาพื้นที่ที่เส้นสายไฟเบอร์หรือเส้นสายของอินเทอร์เน็ตบ้านของเราเข้าถึงได้นะครับมันถึงจะติดตั้งยังไงนะครับก็ต้องมีการเรียนรู้โปรแกรมในการดูพื้นที่ อย่างหนึ่งนะครับว่าจะปักหมุดตรงไหนนะครับเรียกช่างไปอย่างไรนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นหน้าที่แคชเชียร์นะครับซึ่งอันเนี้ยก็คือบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีเวรผลัดเปลี่ยนเวียนกันเพื่อไปคิดเงินชำระเงินให้ลูกค้านะครับไอ้ส่วนตรงนี้ก็จะมีความแบบกดดันนิดนึงนะครับเพราะลูกค้ามักจะด่าตรงนี้นะครับเวลาเขาเข้ามาเขาจะเข้าเคาน์เตอร์ก่อนแล้วก็จะบอกว่า อ้าวผมจ่ายไปแล้วเนี่ยทำไมมันยังมีอยู่หรือว่าไอ้คนที่โดนหลอกซิมไปอย่างที่ผมเคยบอกในคลิป call center นะฮะเขาก็จะมาด่าผมแน่ๆแหละ เพราะผมไม่สามารถปิดให้ได้นะครับจนกว่าท่านจะจ่าย ค่าใช้จ่ายต่างๆให้ครบนะครับแล้วก็ถึงจะปิดได้นั่นเอง พอเขาปิดไม่ได้เนี่ยเขาบอกโดนหลอกมานู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เลย ทำงานได้ยากนะฮะ บางคนเขาก็ไม่พอใจแต่ก็ผมไม่สามารถทำให้ได้จริงๆนะครับเพราะทำไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาแก่ตัวเองต้องชดใช้ต้องอะไรด้วยตัวเองนะครับบางที ลูกค้าหลายๆท่านนะฮะ อาจจะไม่รู้นะครับก็เลยบอกเอาไว้ตรงนี้เป็นประสบการณ์สำหรับใครที่ อยากจะไปทำงานด้านนี้นะครับหรือว่าตัวลูกค้าเองที่ไปใช้บริการก็โปรดเห็นใจ พนักงานอย่างเราด้วยนะฮะก็ วินวินนะคือคนละครึ่งทางประมาณนั้นมันจะได้ไม่เกิดปัญหานะฮะ ทีนี้นะครับนอกจาก ส่วนพวกนั้นนะครับที่ทำจะมีอะไรอีกนะฮะก็อาจจะมีการดู รอบบิลนะฮะว่าเออจะตัดรอบวันไหนนะฮะ เท่าไหร่แล้วนะครับนี่ที่เคลียร์ไป นู่นนี่นั่นนะครับก็เหมือนทั่วๆไปนะครับอาจจะมี ต้องศึกษาความรู้เฉพาะทางเกี่ยวกับ โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย นิดหน่อยนะฮะอาจจะไม่ต้องมากในตอนแรกนะฮะแต่ก็ต้องมีบ้างนะครับถ้าเกิดว่าหากไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ขายสินค้า ยากมากๆนะครับอย่างคนมาถามแบบ ตัว ซิมเน็ตนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่รู้เนี่ยมันก็จะขายไม่ได้เลยนะครับ ซิมเน็ต มันคือซิมแบบไหนนะฮะ ซิมเน็ตก็คือซิมที่เอาไว้ใช้เน็ตอย่างเดียวนะ ไม่ได้โทร เอาไปใส่ air card ซึ่งสมัยก่อนมีเยอะนะครับ Pocket Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ย หลังๆนี่ก็เริ่มรู้สึกค่อนข้างหายากเข้าไปทุกทีนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อย่างเวลาไปติดตั้งอ่า True นะครับ จะได้แพ็กเกจอะไรบ้าง ประมาณไหนนะฮะ เราก็ต้องอธิบายให้เขาได้นะครับ แต่ว่าการเป็นเซลล์นะฮะ มันมีการแข่งขันทำยอดนะฮะ ซึ่งการทำยอดมันก็จะทำให้คนเราหิวกระหายในยอดนะครับ เป็นเด็กใหม่เนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยนะ ว่าอย่าไปฝากใครเปิดบิลนะฮะ ช่วงมาแรกๆเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ ว่ามันมีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ก่อนนะฮะ อาจจะเป็นเด็กใหม่กว่าเรา สองสาม เดือนหรือปีนึงหรือ อาจจะเป็นรุ่นพี่นะครับ อาจจะบอกเราว่าอ่าโอเค นายขายงานได้แล้วนะครับ ขายของได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปเปิดบิลให้นายนะ นายนั่งรออยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยคืออย่าฝากเขานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเอง เราจะไม่ได้เรียนรู้ในการทำอะไรเลยด้วยตนเองนะครับ เราก็จะต้องฝากเขาเรื่อยไปนะฮะ ถ้าเกิดทำอะไรเลยไม่ได้นะฮะ อยู่ไปอยู่ไปเนี่ย การประเมินมันก็อาจจะห่วยลงได้นะ เพราะว่าเราไม่เคยได้ริเริ่มทำอะไรด้วยตนเองเลย ฝากเขาตะพึดตะพือเนี่ยมันก็ไม่ควรนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือฝากเขาไปแล้วเนี่ย เขาใส่รหัส เราจริงไหม <laughs> ผมโดนเตือนนะครับ ตอนนั้นนะว่าอย่าให้ใครไปใส่รหัสแทนเรานะครับ ของของใคร ใครก็หวง ใครก็ห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไป กดใส่รหัสของเราเอาเองนะฮะ อย่าไปใส่รหัส ของ คนอื่นนะครับ หมายถึงตัวเราเนี่ยก็อย่าไปใส่รหัสของคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็อย่าฝากฝังคนอื่นให้ไปใส่รหัสแทนเรานะฮะ ก็คือ บางคนนะมันเหลี่ยมจัดไง บอกว่าเดี๋ยวฝากไปช่วยนู่นนี่นั่นนะ แต่ไปใส่รหัสตัวเอง ตอนสิ้นเดือนมาค่าคอมเราหายไปไหน ก็คือหายไปอยู่กับไอ้นั่นนะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ควรต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนของ shop นะครับ ขึ้นชื่อว่า shop เนี่ยมันก็มีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ถ้าเล็กแบบผมเนี่ยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันไม่ทะเลาะกัน เป็นการดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะทำให้เขาหน้าไม่ติดอยู่กันลำบากนะครับ เพราะว่า พื้นที่มันมีแค่นี้นะครับ โดยรวมเนี่ยทางรุ่นพี่ผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ น่ารักมากๆนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลผมดีอยู่นะครับ แต่ว่า อ่าบางครั้งบางคราวเราผิดเนี่ยเขาก็อาจจะตำหนิเราแรงนิดนึง แต่ก็พอเข้าใจได้นะฮะ ก็อาจจะเป็นความหวังดีที่เขา บอกกับเรานะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ไอคนที่บอกว่าจะเอาไปใส่รหัสให้เราเนี่ย อันนี้ไม่น่าจะใช่ ความหวังดีนะครับ โดยรวมเนี่ยครับ มันก็จะอยู่ใน หลักเกณฑ์การทำงานประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปเนี่ย อาจจะต้องมีความรู้ด้าน ซิมโทรศัพท์นิดนึงนะครับ เบอร์โทร อ่า ผมลืมบอกไปนะ เบอร์โทรเราก็ไม่ได้ขายแต่เบอร์โทรทั่วไปนะครับ เรายังมีเบอร์ แบบเบอร์สวย เบอร์ตองห้าตองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกท่าน ได้เลือกสรรกันด้วยนะครับ เบอร์มงคลมงคลอาจารย์ช้างศรีตุลาอะไรแบบเนี้ย ก็มีจำหน่ายนะครับ มันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเบอร์ นะครับ เราก็มันเวลาขายของที่เป็น Product เนี่ย มันมีลูกเล่นให้เราเล่นเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ plus sell ขายพ่วงนะครับ plus sell ก็คือการขายพ่วง อย่างเช่นว่า พี่ซื้อชิ้นนี้ไปแล้วไม่ซื้อชิ้นนี้เหรอครับ มันเหมาะ ด้วยกันมากนู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือขายเพิ่มไปนะครับ หรือว่า upsell ก็คือการขายให้มันแพงยิ่งขึ้นนะฮะ plus sell upsell เนี่ย การขายอารมณ์ประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบแล้วก็สนุกกับการขายพวกนี้นะครับ เป็นสินค้าที่จับต้องได้เนี่ย มันก็เลยจะขายง่ายนิดนึง ยิ่งถ้ามีโปรอะไรมาล่อตาล่อใจเนี่ย มันก็จะทำให้ คุณเนี่ยอยากจะซื้ออะไรแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าบางอันเนี่ยมันก็ไม่ต้องเชียร์อยู่แล้วเนี่ยคนรู้จักกันดีนะฮะ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว บางทีเราไม่ได้เชียร์เราก็ยังได้ยอดเลยนะฮะ อยู่เฉยๆ อย่าง ไอโฟน เงี้ย มันมีคนมาซื้ออยู่แล้วล่ะฮะ ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเชียร์เลย แค่ว่า เตรียมของให้พร้อมนะครับ มีสี space gray สีอะไรไหม ให้มันเรียบร้อยเนี่ย ยังไงคุณก็ไม่มียอดเป็นศูนย์แน่นอนนะครับ ก็หวังว่านะครับ ประสบการณ์การทำงานของผมอันนี้จะเป็น ประสบการณ์ที่ช่วยเหลือทุกท่านที่อยากจะไปทำงานใน ส่วนนี้ได้นะครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun นะครับ สวัสดีครับ